สวัสดีตอนเช้านะครับละเออละเออ ถ้ามาสวัสดีแบบนี้แล้ว โอก็จะพาไปชมข้างหลังบ้านเลยละโอ น่ะ ดูดิมันรู้หน้าที่ไหมล่ะเนี่ย รอโอ้ย รอป๊าป๊าพาไปเข้าห้องน้ำอ่ะได้ ไปไล่นกอีกโอ้ยอ้วนเนี่ย ป้าแม่นนะเร็ว อ๋อหน้าจอมวยอีกแล้ว ไปลูก มาเข้าห้องน้ำนะครับกินข้าวเพิ่งเสร็จกันนะครับผม ไหนล่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแต่มันเต้นยักยักเว้ย มันเต้นยักยักแยกแยกเว้ย เนี่ยแม่ดิก แม่ดิก <laughs> เห็นแม่ดิกแล้วก็ขำแม่ดิกเว้ย มีอะไรอะลูก โอ้โหแสงสว่างจ้าเลยวันนี้ ไก่เหรอ โอ้โหไก่ไก่โอ้กุ๊กกุ๊กไก่ เฮ้ยอ่ะทำไมขึ้นสูงจังเลยล่ะพี่ไก่อะ โอ้ทำไมเขาขึ้นไปข้างบนได้ล่ะโอ้ โอ้ขึ้นได้ไหมล่ะปะ ขึ้นไปที่ฉันไม่อยากตกมาดิกนะเฮ้ยแม่ดิกดูชมวิวดิ เฮ้ยพระอาทิตย์กำลังโผล่แล้วนะครับทุกคน โห แม่นนะขึ้นมาได้ขึ้นแม่ดิกเลยอะแม่นนะเว้ย ฟิวมันได้แล้วนี่ นะแม่ดิกนะเฮ้ยทุกคนดูดิ ขนแม่ดิกมันขึ้นใหม่นะมันเป็นสีน้ำตาล <laughs> เป็นหย่อมเป็นหย่อมนะครับผม แม่ดิกก็ชอบมาสูดอากาศตอนเช้าๆนะครับ วิวมันได้นะดิกนะ เดี๋ยวไม่เห็นแน่มันไก่อะมันอันมันอยู่ข้างล่างมันแนมไม่เห็นเลยนะเพราะ ว่าดิกอะมันโตเตี้ยเว้ย ขามันสั่นโพดนะเว้ย นี่ เฮ้ยคนนี้ยังก็ตั้งลมจ้องกับโปเทเลยวะ <laughs> ดูนะครับทุกคน บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศเดิมที่เดิม แต่พระอาทิตย์ไม่เหมือนเดิมสักวันนะครับผม โอ้ยืนจ้องไก่เอาสักขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> พี่ไก่ก็จ้องหมาหมาก็จ้องพี่ไก่เอาดิ ทำไงต่อไปล่ะ ทำไงต่อไปเราแบบนี้เราโอ้ก็อยากได้พี่ไก่มาเป็นเพื่อนเหรอห่วย แม่นยังต้องไปเล่นน้ำพี่ไก่เลยบอกว่า พี่ไก่ก็ขึ้นไปอยู่สูงใช่ปะแม่นที่ประกล้าขึ้นนะ ทำไงล่ะคราวนี้ พี่ไก่เขามาหาของกินกันนะครับผม พี่ไก่มาหาของกินแห่นางเบิงเลยบาดเนี้ย เข้าห้องน้ำหรือยังเนี่ยชิงกระช่องหรือยังอะลูก เอกเอกเอก พระอาทิตย์โผล่เรียบร้อยนะครับผม โห วันนี้น่าจะร้อนจัด วันนี้น่าจะร้อนจัดนะครับทุกคนโอ้ไม่ดิกไม่ยอมลงเลยเหรอเนี่ยฮะ นี่ก็ลงมาได้แล้ว นี่ก็เบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นอยู่แล้วเว้ย แนมอยู่เทิงอะมันเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะ โอ้ฝูงนกไปโน่นละฝูงนกไปโน่นละโอ้ ไปไหนละ โอ้บินเข้าไปโน่นละ นี่นะครับเอาบรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากนะครับทุกคน วันนี้วันอังคารนะครับ วันอังคารที่6เปล่า วันอังคารที่6นะครับผม เอาบรรยากาศ หลังบ้านชายโอ้กลับ มาฝากนะครับ โอ้ทำไมไม่ขึ้นมานั่งข้างบนล่ะลูก โอ้ก็จะขึ้นอยู่ละป๊าป๊า แต่ว่าโอ้ก็ต้องเดินดูโน่นดูนี่ดูนั่นซะก่อนละห่วย อึ๊บนั่น เกือบขึ้นมาได้เกือบขึ้นมาได้ โหมันเต็มพอดีเลยนะน่ะแล้วหนูจะขึ้นยังไงล่ะคันนี้แหละ โอ้ก็ขึ้นเป็นอยู่ละปะโอ้โหโอ้ก็ขึ้นทุกวันอยู่แล้วละห่วย โอ้ ตาเอ๋ <laughs> ผู้สาวกระโป ผู้สาวกระโป ตอนนี้แผลแห้งดีหมดแล้วนะครับผม ก็เหลือแต่ขึ้นใหม่ ขนขึ้นใหม่นะครับ เวียนได้ขึ้นมาได้น้ำโมเหรอป๊าป๊า <laughs> พี่แว่นมันขึ้นไม่เป็นนะ โอ้ก็มาชมบรรยากาศทุกเช้าเลยล่ะ ว่านะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกโอ้ยมาเฮ็ดคือแต่เนาะบัดนี้ ไม่ได้ไปไหนอะลูก นี่ก็จะไปนอนดินทรายคือเก่าเว้ย หืม เอาก็จะไปกับเขาอะดิ โอ้ก็ต้องไปกับเขาอยู่แล้วเหรอห่วย จะอยู่คนเดียวได้ยังไงก็มันเหงาเป็นนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเขาก็ขุดดินใส่หัวเอาหรอก ดูนะดูนะ นักขุดนี่ก็ได้ แมคโครใหญ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขุดไปขุดมา ขุดไปขุดมาพอเขียดเด้อเขียดเต้นช่วยหนาเด้อเออ นี่จะมาขุดใส่หลังโอ้อยู่แล้ว โอ้ไอแสบ ดูดิ เอา นอนไกลบ่โอว่าได้บ่โอเนี่ยบ่โอมันสิห่วยใจเว้ย ดิกไปดีกว่าเอาอยู่ดีก็ไป อะไรของเขาวะเนี่ย ขุดเสร็จแล้วก็ไป ผู้สาวกระโปนี่ ไปดิลูกไปเข้าบ้านไป ไปหายายเด้อ โอ้ก็ยังไม่ไปหรอกโอ้ก็ตากอากาศก่อนละตากลมเย็นๆก่อนละ แม่นะสิตากลมด้วยกันนะลมมันกำลังมามันกำลังเย็นเลยเว้ย โอ้ยโอ้ย จะเป็นล็อกคา ไหนลิ้นจี่เราวันนี้เป็นยังไงบ้างนะ รอดแล้วล่ะครับทุกคนคิดว่านะ น่าจะรอดนะครับทุกคนมียอดออกมาด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย เอาละสิ3 ปีเจอกัน3 ปีเจอกัน ผ่านไปแล้ว2 อาทิตย์นะครับใช่ไหมทุกคน <laughs> เราก็จำไม่ได้นะ เอา แล้วไม่เข้าบ้านเหรอคะนี่ ฮะ โอ้ไม่เข้าบ้านเลยคนนี้ นอนเฉยเลย ไปไหม ป๊าป๊าจะไปทำงานละ ไปอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานไปหาพี่ตังก่อนเนาะ ตะไคร้เราหัวโล้นเลยนะครับผม เข้าบ้านไหมครับลูก เข้าบ้านไหมครับ อ้าวไม่ไปป้าไปเอง พี่ตัง ตังทำอะไรคะ นอน ตังก็นอนอย่างเดียวแหละทำไม ตังทำไมไม่ไปเข้าห้องน้ำกับน้องอะลูก โอ้ยสิไปจังไรคนมันมาปวดเนาะ คนมันอยากนอนเป่าพัดลมคนมันไม่ได้ปวดคือปวดเหี่ยวเลย ยังสิไปยุ่งฉันนะไปเป็นเวลาโพดหรอกผู้ใดสิเข้าห้องน้ำเป็นเวลาขนาดนั้นนะบ่มันบ่โอ้ก็ยีแวนก็ไม่ดีเด้อเว้ย หมาขี้ขลาดนะสิประมาณนี้แหละมาหาว่าตังขี้ขลาดได้ยังไงอยู่ในห้อย <laughs> พี่ตังเอาอะไรมาติดโอ้ยกินปลาจังใดก็มาอันซับคือมาหอดหัวพี่ โอ้ก็มาแล้วล่ะป๋า วันนี้วิ่งออกกำลังกายกันแต่เช้าเลย จังไรก็เจ็บก็เช้าเหรียญน่ะ อึ๊บอึ๊บ ขนชันนี่ เขาคงเขาคง หนัก เจ้าเหรียญน่ะสิเอาหมอน ไปดีกว่า ให้ไปให้พี่ตัง อะไรล่ะโอ้วิ่งยังไม่ถึงวิเลย แม่ช่วยแว่นแน่มันสิรุ่มแว่นนะ มันจะเอาหมอนเปิดประตูเอาหมอนให้มันหน่อย โอ้ยอีหยังวะ แลนมาพ่อหน้าที่ก็หยุดเถินวะ เมื่อยกินน้ำ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรของพี่แว่นก็ไม่รู้ชวนเพื่อนเล่นแล้วก็ไม่ยอมเล่นต่อเลย แบบนี้ไม่ไหวเลยนะพี่แว่นเหรอ แล้วโอจะเล่นยังไงต่อล่ะคราวนี้อ่ะ เล่นกับใครก็ไม่ได้ไม่มีใครเล่นด้วยเลย หมาอ้วนก็สิเล่นได้ประมาณนี้ล่ะ ไปวิ่งต่อ สับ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 เร็วๆ เอา แม่นไปต่อมาได้แล้วป่ะปะแม่นก็เมื่อยเป็นนะพัดลมมีใช้พัดลมพัดลมพัดลม ให้แว่นไปนอนเฝ้ารถเลยวันนี้ โอ้ย เข้ากรงดีกว่าแล้วเว้ยหมอนไปใส่เบิดไว้เว้ย หมอนเราไม่มีหนุนหมอนเลยเว้ยเว้ย เอา หมอนเธอเนี่ยเอาไป เอา อิหยังแบบนี้ นี่สิไปแลนต่ออยู่อ่ะ ไปที่ละน้องรออยู่นั่นน่ะ พัดลมพัดลมพัดลมเว้ยพัดลมมีแชร์อะไรยายเว้ยพัดลมมาเลยเว้ยแบบนี้ไม่ไหวแล้ว <laughs> ใครเราบอกให้วิ่งกับยายบอกแหละมึงเสียพัดลมอยู่แล้วเนี่ย ต้องมาหาเวลาเปิดพัดลมให้อีกเนี่ยโอ้ยไม่ไหวเลยอีวันนี้ โอ้เรามาแล้วเหรอโอ้ถ้าเปิดพัดลมโอ้ก็มาเลยเหรอห่วย โอ้มันเย็นจังเลยเหรอโอ้ โอ้ พูดนะโอ้ย ให้หนีจากมันนี่วะมันจะมาอยู่หนาพัดลมแว่นบ่ได้แว่นต้องเขาก้อนหมูเลย พูดอะไร โอ้ย ไม่ได้ไปไหนล่ะไม่มาเป่าพัดลมกับเขาล่ะ